สวัสดีครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้เป็น spoil นะครับผม STD03 นะครับของ Enchant นั่นเองสายใหม่นะครับผมภาคเอมาเริ่มเลยนะครับ ไม่ให้เสียเวลานะฮะ สายหนึ่งนะครับ ตัวแรก หัวหน้าภาคีมังกรสายสัมพันธ์อากิโตะนะครับผม power 5,000 defense 1,002 cri นะครับ call cost จ่าย1 gauge นะครับ มี D share ด้วย D share ก็คือการ์ดทุกใบนะครับ ที่มีความสามารถ D share จะได้รับผลของ skill ผลของ DD นะครับ ที่อยู่ด้านหลังก็คือ พอมีสัญลักษณ์ DD อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าอ่านมาอะไรแต่ผมเรียก DD แล้วกันนะเพราะมันเป็น D สองตัว นะครับผม ก็คือ skill ที่อยู่หลัง DD อ่ะนะครับ จะส่งผลให้ D share ทุกใบนั่นเอง นะฮะอย่างเจ้าตัวนี้ก็คือ DD เมื่อโจมตีนะฮะจะจบ turn ได้พลัง ได้ penetrate นะครับผม penetrate ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ตีกลางแล้วก็ดิวดามดีกลางปลายก็ deal damage ใส่คู่แข่งนะครับตาม damage ของเรา นั่นเอง ก็สมมติว่าการ์ดที่มี D share เนี่ย สมมติว่ามีใบอื่นที่ติด D share เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มาอยู่ในบอร์ดเราเนี่ย ก็จะได้รับความสามารถนี้ทุกใบเลยนะครับผมก็เป็นความสามารถที่โกงเหมือนกันนะ แจก skill ทั้งบอร์ดเลยนะครับ อันต่อมา จะเป็นการขานรับของสายสัมพันธ์นะครับคิงอากิโตะ อันนี้ก็เป็นไซส์3นะครับผมน่าจะเป็นร่าง หรือเปล่า เป็นร่าง size 3คือเป็นร่าง2ของเจ้าตัวอากิโตะใบแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ77นะครับ2 cri call cost คือนำ monster ภาคีสายสัมพันธ์จากบนสนามนะครับ แล้วก็จากช่อง drop รวมกันไม่เกิน3ใบเข้าสู่ soul ก็คือจะมี soul ถึง4 soul นะ แล้วจ่ายแค่1 gauge เองนะครับ ก็เก่งมากใบนี้ แล้วก็มี Spiral T Share นะครับ การที่จะได้รับ DD ของ D Share ทุกใบใน soul นะครับ ก็ถ้าทั้ง soul มีความสามารถ DD หมดเลยก็จะได้รับความสามารถเยอะมากนะครับผมก็เป็นใบที่เก่งอีกใบหนึ่งแล้วก็เป็นไซส์3ยืนกลางจ่ายแค่1 gauge เองนะครับ มีถึง4 soul ก็เพราะว่าโกงมากนะครับใบนี้ต้องหานะครับ ต่อมานะครับเป็นทัพหน้านะครับคาซึเมะ เป็น monster size 1นะครับ power 5,000 defense 1,000 2 cri นะครับดีก็มี skill D share ปกติง่ายๆ ต่อมานะครับ ผู้ผสมพยาบาลนะครับมานาโกะนะครับผมเป็นไซส์1 power 3,000 defense 2,000นะครับ2 cri บอกว่าเมื่อลงสนามนะครับ ชุบมอนที่เป็นไซส์1หรือต่ำกว่า และจ่าย1 gauge นะครับ แล้วก็เลือกมอนไซส์1หรือต่ำกว่าแล้วก็ชุบได้นะครับก็เก่งนะฮะเป็นใบลงแล้วก็ชุบมอน ก็ดีนะ แล้วก็มี skill D share นะครับผมก็ ส่วนใหญ่การ์ดทุกใบใน deck นี้ก็จะติด D share หมดเลยมันเป็น keyword ใหม่นะครับ เป็นสายใหม่นั่นเองนะครับภาคีมังกรสายฟ้านะครับ สายใหม่เลย นะครับ ก็ซึ่งมีความเก่งของมันอยู่นะครับผม เพราะว่าถ้าตั้งบอร์ดได้เนี่ย มันจะดุมากนะครับ การ์ดทุกใบนี้จะมีความสามารถที่เยอะมากนะ ต่อมานะครับเป็นผู้ส่งสารนะครับนากายูบินะครับผมเป็น monster size 1 power 3,000 defense 2,000 2 cri นะครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามชาร์จ2 gauge แล้วก็มีความสามารถ D share ง่ายๆนะครับลงมาเติม gauge ต่อมาเป็น ลมสลาตันโซคาคุชิ เป็น monster size 1นะครับผม power 2,000 defense 2,000 2 cri นะครับก็มี D share แล้วก็มี DD ก็คือในระหว่าง turn เราการ์ดนี้ได้รับ power บวก2,000นะก็คือมีตัวมันอยู่ตัวเดียวแล้วทั้งบอร์ดเป็น D share ใช่ป่ะล่ะทั้งบอร์ดก็จะบวก power 2,000ครับเป็นใบที่เอามาเสริมกำลังได้ดีมากผมชอบมากเลยใบนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นราชทูตนะครับคูรูบุชินะครับเป็นไซส์0นะ power 2,000 defense 1,000 2 cri นะครับมี D share เหมือนกันนะครับผมก็เป็นไซส์0ที่เก่งอีกใบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเป็นศึกตอบโต้ของภาคีมังกรสายฟ้าไล่การนี้ได้เมื่อบนสนามเรามีภาคีมังกรสายฟ้า2ใบหรือมากกว่าเท่านั้นเคาน์เตอร์ทำลาย monster ที่มีไซส์2หรือต่ำกว่าบนสนามคู่แข่งนะครับอันนี้ก็ดี ต่อมานะครับเป็นวันสงบสุขของภาคีมังกรสายฟ้านะครับภาคีมังกรสายฟ้า แล้วก็มีชาร์จฟื้นฟูเป็นเผ่านะครับผมชาร์จ2 gauge และเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยเท่ากับจำนวน monster ที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าบนสนามเราวันนี้ก็ดีนะครับผมชาร์จ2 gauge แล้วก็ heal life ด้วยนะฮะ heal life ตามมอนเลย ลืมบอกว่าตัว deck เนี้ยนะครับมัน Ancient World มันจะเป็น deck ที่มีตัวมอนตัวใหญ่ยืนกลางใช่ไหมแต่ว่า deck สายเนี้ยมันจะเป็นสายที่ โปรยมอนลงมาเยอะๆนะครับผมแล้วก็มาแบบแชร์พลังกันนะครับผมก็เป็นอีกสายหนึ่งที่น่าเล่นนะน่าเล่นเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ใบนี้ก็เก่งด้วยเติมของได้ดีมาก ต่อมานะครับเป็นบอลชิลโลของพวกเรานะครับผมไล่การนี้ได้เมื่อคู่แข่งโจมตีใน turn คู่แข่งและบนสนามเรามีภาคีมังกรสายสัมพันธ์อยู่นะครับผมเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและนำ monster ที่มีไซส์1ต่ำกว่าจาก drop เราไม่เกิน1ใบขึ้นมือก็ดีนะครับใบนี้เอามาชมได้นะ ดีมาก ต่อมาเป็นตำนานราชันมังกรใบนี้เป็นการ reprint นะครับ ชาร์จ gauge จั่ว เอ้ยชาร์จ heal ละชาร์จ heal จั่วนั่นแหละนะครับผมง่ายๆ ใช้ได้ครั้งหนึ่งในหนึ่ง turn นะครับ ต่อมาก็เป็นการ์ด reprint อีกหนึ่งใบนะครับมังกรสวรรค์สร้างโลกนะครับ cast cost จ่ายพลังชีวิต2หน่วยจั่วการ์ด2ใบง่ายๆนะครับใช้ได้ one per turn ต่อมาเป็นหอกซัดนะครับดาโกจาวลินนะครับเป็น item power 5,000นะครับ1 cri epic cost นะครับจ่าย1 gauge นะครับการนี้สามารถโจมตีทะลุกลางได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าต้องตีทะลุกลางนะครับที่เป็นภาคีมังกรสายฟ้า แล้วก็ตัวมันก็มี D share ด้วยนะครับแล้วก็มี skill DD ด้วยนะก็เมื่อโจมตีนะครับทำลาย monster ที่มีไซส์2หรือต่ำกว่าของคู่แข่งอันนี้ดีมากเลยนะครับพอมี skill DD เนี่ยทั้งบอร์ดมันจะได้รับ skill DD หมดแสดงว่าทั้งบอร์ดเนี่ยมันจะตีและทำลายตีและทำลายเรื่อยๆเลยนะผมว่าดุมากนะ item ใบนี้นะครับต้องหานะครับต้องเก็บถ้าใครจะเล่นสายนี้นะ ต่อมานะครับเป็นคมดาบซัด Flying Saucer นะครับ เป็น item power 2002 cri นะครับ การนี้สามารถโจมตีได้แม้เรามี monster ภาคีมังกรสายสัมพันธ์ในช่องกลาง แล้วก็มีดีแชร์นะครับง่ายๆก็ต่อมาเป็น Triple Trio Attack นะครับ ได้การนี้ได้เมื่อพลังชีวิตคู่แข่งมี3หน่วยหรือต่ำกว่านะ แล้วก็ บนสนามเรามีดีแชร์3ใบขึ้นไปก็ง่ายๆว่าบนสนามเรามีการ์ด3ใบนี่แหละพอการ์ดทุกใบที่ผมอ่านมามันติดดีแชร์หมดเลยนะครับ แค่เข้าใจสังเกตยิง3แต้มง่ายๆเป็นไม้ตายธรรมดา basic นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผมกับตัว STD 03นะครับผม ก็เป็นสายใหม่ที่ผมว่าน่าเล่นอีกสายหนึ่งเลยนะ เพราะว่า skill แบบถ้ามี skill ดีๆแบบเทพๆมาแบบว่า ลงมาเมื่อตีอะไรอย่างเงี้ยบวก life เยอะบวก cri อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นสายหนึ่งที่น่าจะดุพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามันบุกหนักนะผมว่า แล้วก็ น่าเล่นอีกสายหนึ่งนะครับ เป็น engine ที่แปลกๆนะแบบแห่ตีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับผม